Hello, this clip is about otters.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพูดเกี่ยวกับนากนะคะ ไทยถิ่นเหนือเรียกว่าบ้วนนะคะ เป็นสัตว์ที่อยู่ในไฟลัมสัตว์ที่มีแกนสันหลัง ชั้นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ เป็นสัตว์กินเนื้อนะคะ เป็นสัตว์บกที่สามารถว่ายน้ำได้ และหากินในน้ำได้อย่างคล่องแคล่ว มีรูปร่างโดยรวมหัวสั้นและกว้างแบน หูมีขนาดเล็ก ซ่อนอยู่ใต้ขน นิ้วตีนทั้งสี่ข้างมีพังผืดคล้ายตีนเป็ด ขนลำตัวสีน้ำตาลอมเทา มีสองชั้น ชั้นในละเอียด ชั้นนอกหยาบ ขาหลังใหญ่และแข็งแรง ขาหน้าใช้ว่ายน้ำร่วมกับหาง มีฟันแหลมและแข็งแรง มีหนวดยาว ใช้เป็นอวัยวะ จับการเคลื่อนไหวของสิ่งที่อยู่ใต้น้ำ และใช้เป็นประสาทสัมผัสเมื่อเวลาอยู่ในน้ำ ไล่จับปลาและสัตว์น้ำเล็กๆเป็นอาหารในบางชนิดอาจกินสัตว์จำพวกอื่นที่มีขนาดใหญ่กว่าได้ด้วย ออกหากินทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน มีพฤติกรรมอยู่ร่วมกันเป็นฝูงเล็กๆ ขุดรูอยู่ริมตลิ่ง ใช้เป็นรังสำหรับอาศัยเลี้ยงดูลูกค่ะ นากจึงเป็นสัตว์ที่อยู่ในธรรมชาติใกล้กับแหล่งน้ำหรือพื้นที่ชุ่มน้ำต่างๆ
Land animal that can swim easily. The head shape is short, wide and flat. The ears are small, hidden under the fur on the toes. All four feet have membranes similar to those of a duck's feet. The feathers are gray-brown. There are two layers, the inner layer is fine and the outer layer is rough. The hind legs are large and strong. The front legs are used for swimming together with the tail. They have strong, sharp teeth and long antennae that are used to detect the movement of things underwater and are used as senses to chase fish and aquatic animals as food.
นากจะหากินได้ทั้งกลางวันและกลางคืน โดยเฉพาะในเวลากลางคืน นากจะเดินทางเพื่อหาอาหารได้ไกลถึง ยี่สิบ กิโลเมตร หรือมากกว่านั้น โดยปกตินากจะกินสัตว์น้ำต่างๆเป็นหลัก แต่สามารถล่าสัตว์บกขนาดใหญ่ได้ เช่น เป็ดไก่นกกระทากระต่าย ได้ด้วยนะคะ จึงมักเป็นศัตรูต่อมนุษย์ผู้มีอาชีพเกษตรกร ในเวลากลางคืนนากจะนอนหลับอยู่ในรูที่ขุดไว้ริมตลิ่ง หรือนอนตามซอกโคนต้นไม้ หรือบางครั้งอาจจะขึ้นมานอนบนพื้นเปล่าๆริมตลิ่งได้เช่นกันแต่ไม่บ่อยนัก นากให้กำเนิดลูกได้ตลอดทั้งปี แต่ละคอกจะมีลูกประมาณสามตัว จะออกลูกในรังที่อยู่ตามกอหญ้า หรือพื้นน้ำต่างๆ ที่มีความสูงและรกโดยเฉพาะใต้ตลิ่งที่มีรากของต้นไม้ใหญ่ยึดไว้ และมีทางเข้าออกใต้น้ำได้ จะเป็นที่ที่ทำรังอย่างดีที่สุด ลูกนากที่เกิดใหม่จะมีขนสีดำเป็นแววมัน และอาศัยอยู่ในรังประมาณ ห้า สัปดาห์ โดยแม่นากจะนอนกกลูกเพื่อให้ความอบอุ่นอยู่เสมอ ส่วนนากตัวผู้ซึ่งเป็นพ่อจะทำหน้าที่คอยส่งอาหารและคอยดูแลความปลอดภัยลูกนาก จะออกจากรังเมื่ออายุได้ หกถึงเจ็ด สัปดาห์ค่ะ แต่ยังอยู่ใกล้ชิดพ่อแม่แม้จะว่ายน้ำได้ แต่ก็ไม่คล่องแคล่วจึงต้องได้พ่อแม่คอยให้สอน ลูกนากเมื่อสัมผัสน้ำครั้งแรก จะไม่ค่อยกล้าลงน้ำ พ่อแม่นากจึงต้องหลอกล่อเพื่อให้ลงและสอนว่ายน้ำให้ค่ะ
Otters are active both during the day and at night. Especially at night, otters can travel far to find food, twenty kilometers or more. Otters eat aquatic animals as food, but can eat large animals such as chickens, ducks, birds, and rabbits. Therefore, they are often enemies with humans who are farmers.
นากเป็นสัตว์ที่ร่าเริงขี้เล่นมาก มีพฤติกรรมชอบเล่นสนุกอยู่เสมอๆค่ะ โดยเฉพาะการลื่นไถลลงมาตามทางลาดชันริมตลิ่งเหมือนสไลด์ในสวนน้ำ โดยการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนขึ้นปีนตลิ่งครั้งละสองตัว ใช้สองตีน หลังผลักตัวเองแบบนอนหงายท้องราบหรือนอนคว่ำไถลลงมานอกจากนี้แล้วเมื่อเวลาเดินทางนากบางครั้งก็ใช้วิธีนี้เพื่อความรวดเร็วค่ะ นอกจากนี้นากยังมีพฤติกรรมชอบคลุกตัวเองกับมูลของตัวเองเพื่อให้กลิ่นประจำตัวติดตัวไปตลอดในฝูง เป็นการแสดงตนและประกาศอาณาเขตกองมูลของนากมักมีเศษชิ้นส่วนของปลา เช่นก้างเกล็ด หรือเปลือกหอยที่ย่อยไม่หมดปะปนอยู่ด้วยค่ะ ขณะที่นากเล็กเล็บสั้นเมื่อถ่ายแล้วมักจะใช้หางตีมูลให้กระจาย เป็นชิ้นเล็กๆไม่อยู่ในกลุ่มก้อนเหมือนนากชนิดอื่นค่ะ จากความขี้เล่นและฉลาดฉลาดเฉลียวของนาก นากจึงเป็นสัตว์ที่สามารถเลี้ยงให้เชื่องและนำมาแสดงโชว์ได้ตามสวนสัตว์เหมือนโลมาหรือแมวน้ำค่ะ ผู้ที่เคยเลี้ยงนากเป็นสัตว์เลี้ยงต่างบอกว่า นากเป็นสัตว์ที่ซุกซนขี้เล่นและเชื่องต่อผู้เลี้ยงมาก มีความเฉลียวฉลาดไม่แพ้สุนัขเลยทีเดียว แต่มีข้อเสียนะคะก็คือมีกลิ่นตัว แรงมาก เหม็นมากค่ะ และชอบส่งเสียงดังหนวกหูค่ะ
Otters are animals that have a single partner for life, and otters are very cheerful and playful animals. They have a habit of always having fun, especially slipping down steep slopes. They also have the habit of mixing themselves with their excrement, to have their own scent to carry with them to the herd, declaring territory. Due to the playfulness and intelligence of otters, they can be tamed and put on shows in zoos. The disadvantage is that they smell very bad and like to make a lot of noise.
นากที่พบในประเทศไทยสำหรับในประเทศไทย พบนากทั้งหมด สี่ ชนิดค่ะ คือ หนึ่ง นากเล็กเล็บสั้น สอง นากใหญ่ขนเรียบ สาม นากใหญ่ธรรมดา สี่ นากจมูกขนค่ะ โดยทุกชนิดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมรับฟังช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ